ไปดูกติกากันเลยครับ
I'm the Boss บอร์ดเกมที่ทุกคนจะได้รับบทบาทเป็นนักลงทุนที่ไม่มีเงิน และต้องมาเจรจาธุรกิจ
คุณคุณเก็บไว้สักหกผมขอสาม
เฮ้ยพี่เงินน้อยสุดในบรรดาสามคนที่เหลือ
เห็นป่ะ
เพื่อแบ่งเงินปันผลจากการหาผู้ร่วมลงทุนในการลงทุนในแต่ละโครงการ เกมนี้ต้องอาศัยการเจรจา การวางแผน และระวังคู่แข่งทางธุรกิจอยู่เสมอ และนักลงทุนที่มีมูลค่าเงินมากที่สุด จะกลายเป็นหมายเลขหนึ่งในวงการธุรกิจ และจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปเลย เมื่อเริ่มเกมผู้เล่นจะได้การ์ดนักลงทุนคนละหนึ่งใบ โดยการ์ดนักลงทุนจะมีทั้งหมดหกการ์ด หากผู้เล่นมีจำนวนไม่ถึงตามจำนวนการ์ด การ์ดนั้นจะตกไปอยู่ในกองกลางทันที ซึ่งเมื่อเริ่มเกม คนที่ได้ทอยเต๋าจะถือเป็นบอสในรอบนั้น ต้องทอยเต๋าและเดินตามช่องที่หมายเลขเต๋ากำหนด และเมื่อไปถึงช่องบอสจะมีสองตัวเลือกในการเริ่มภารกิจ ตัวเลือกที่หนึ่งเลือกเป็นบอสของโครงการ
อ่าผมเปิด เปิดยังไงอ่ะ
เปิดเจรจาหาผู้ร่วมลงทุน แบ่งเงินให้นักลงทุนตามช่องที่กำหนด โดยนักลงทุนที่มีสีในช่องใหญ่ จะถือเป็นผู้ลงทุนหลัก บอสต้องเจรจาให้ผู้ลงทุนหลักร่วมลงทุนให้ได้ ส่วนนักลงทุนที่มีสีในช่องเล็ก จะถือเป็นผู้ลงทุนย่อย บอสสามารถเลือกได้ว่าจะเจรจากับผู้ลงทุนย่อยคนไหนก็ได้ ตามจำนวนที่โครงการกำหนด
อิงจะตัดพี่ออกก็ได้แต่อิงไม่ทำไง
นี่
เออ อิงก็ให้พี่
คุณเข้าใจยัง
โอ้ยแป๊บนึงนะเอาเรื่องนี้มาขู่ผมอีก
หากเจรจาแล้วตกลงเงินกันสำเร็จก็สามารถแจกจ่ายเงิน และบอสกล่าวปิดดีลได้เลย แต่ถ้านักลงทุนไม่เห็นด้วยกับจำนวนเงิน โครงการนี้ก็อาจจะล่มก็เป็นได้ แต่ถ้าตัวเลือกที่สองคือการจั่วการ์ดอิทธิพล จะจั่วได้สามใบ และเปลี่ยนบอสเป็นคนถัดไปทันที ซึ่งการ์ดอิทธิพล คือการ์ดความสามารถที่ใช้แทรกแซงการเจรจาของการลงทุนในรอบนั้นๆ โดยเริ่มเกม นักลงทุนจะมีการ์ดเริ่มต้นสุ่มคนละห้าใบ การ์ดแต่ละใบมีหน้าที่ต่างกันดังต่อไปนี้ การ์ดเครือญาติเป็นการ์ดหน้าตาคล้ายการ์ดตัวละครหลัก สามารถใช้แทนของตัวละครหลัก เข้าร่วมเจรจาได้
ไอพี่
ใช้อย่าใช้เงินมันน้อยเปลืองครับ
แต่ผมมีการอ่อนเหมือนกันนะผมเสียไปเลยนะ
อ่ะคุณก็
การ์ดพักร้อนเป็นการ์ดขัดขวางการ์ดตัวละครหลัก และการ์ดเครือญาติไม่ให้ร่วมเจรจาเพื่อลงทุน
พี่เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูพี่
การ์ดซื้อตัว หากสะสมการ์ดนี้ครบสามใบ สามารถซื้อการ์ดตัวละครหลักเท่านั้นให้มาเป็นของเรา แต่ต้องซื้อการ์ดที่อยู่กองกลางก่อนนะครับ
แต่ผมขอซื้อใบนี้ได้ไหมอ่ะผมขอซื้อใบนี้อ่ะ
การ์ด I'm the Boss คือการ์ดฮุบกิจการ หากใครใช้การ์ดนี้สามารถฮุบกิจการ แย่งการเจรจาของบอสคนปัจจุบันได้เลย
ผมขอฮุบกิจการ
โดยใครลงการ์ด I'm the Boss เป็นคนสุดท้ายของรอบนั้น จะเป็นเจ้าของโครงการคนล่าสุด
ผมขอใช้อีกทีหนึ่ง
อ้าวต้องเริ่มธุรกิจใหม่แล้วนะ
ส่วนบอสคนก่อนๆไม่ต้องเสียใจ ยังสามารถเข้าร่วมเจรจาได้อยู่นะ การ์ดหยุดเป็นการ์ดที่สามารถสั่งยกเลิกการ์ดพักร้อน การ์ดซื้อตัวละคร และการ์ด I'm the Boss ได้เท่านั้น การ์ดอิทธิพลทั้งหมดที่พูดถึงห้ามถือรวมกันบนมือเกิน สิบสอง ใบ และการจะสิ้นสุดของเกมจะเกิดขึ้นใน สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง เมื่อปิดโครงการครบทุกโครงการบนกระดาน กับกรณีที่ สอง เมื่อเล่นไปจนถึงดิวที่ สิบ เป็นต้นไป หลังการ์ดดิวจะเริ่มมีรูปเลขหน้าลูกเต๋าขึ้นมา เมื่อเกมจบใครมีเงินมากที่สุด จะเป็นผู้ชนะของศึกแห่งนักลงทุนไป